สนับสนุนโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
ท่านผู้ชมครับโรคทวงทองเนี่ยระบาดไปทั่วทั้งยุโรป ไปเรียบร้อยแล้วนะครับประเทศล่าสุดนะครับที่พยายามที่จะ เรียกทองกลับมาที่ทองที่เอาไปฝากไว้ต่างประเทศเนี่ยกลับมาอยู่ มาตุภูมิก็คือประเทศเบลเยียม ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าประเทศเยอรมันนะครับเป็นประเทศแรกเลยเนี่ยที่พยายามที่จะ ทวงทองคืนนะครับหรือว่าเรียกทองที่ตัวเองฝากไว้ใน ศูนย์การเงินของโลกนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่ฝรั่งเศสที่อังกฤษแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยกลับมาที่เยอรมันขณะนี้เนี่ย ทางเยอรมันมีทองเก็บไว้ที่ ยู เอส Federal Reserve ที่นิวยอร์กอยู่ประมาณสามร้อยตันนะครับแล้วก็เก็บไว้ที่ ธนาคารกลางของฝรั่งเศสที่กรุงปารีสประมาณสามร้อยเจ็ดสิบตันเก็บไว้ส่วนหนึ่งที่อังกฤษนะครับแต่ว่าได้คืนมาจากอังกฤษส่วนมากไปแล้วทั้งนี้ทางเยอรมันต้องการที่จะเก็บทองอย่างน้อยครึ่งหนึ่งที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับและอีกครึ่งหนึ่งกระจายความเสี่ยงไว้ตามศูนย์กลางการเงินของโลก แต่ล่าสุดมานี้นะครับมีข่าวเงียบๆมากเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งทางด้านรัฐบาลของเนเธอร์แลนด์นะครับประสบความสำเร็จนะครับในการทวงคืนทองจาก ยู เอส Federal Reserve ของนิวยอร์กได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า ตันถือว่า เป็นความพยายามนะครับของประเทศเล็กๆเนี่ยทั้งในอดีตเนี่ยเคยเป็นมหาอำนาจของโลกอยู่ก็คือดัตช์นะครับเนเธอร์แลนด์เนี่ยสามารถที่จะ เรียกทอง กลับขึ้นมา ได้ ในฝรั่งเศสก็มีความเคลื่อนไหวนี้เหมือนกันนะครับนางมารีนนะครับเลอแพงซึ่งเป็น ผู้สมัครชิงชัยประธานาธิบดีนะครับและเป็นคู่แข่งของนายฟรังซัวโอลองเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้เขียนจดหมายหาผู้ว่าการธนาคารกลางของฝรั่งเศส บอกไว้ชัดเจนนะครับบอกว่าฝรั่งเศสถ้าหากว่ามีทองคำสำรองเนี่ยฝากเก็บไว้ที่ต่างประเทศเนี่ยให้เอากลับมาที่ ฝรั่งเศสทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วก็เรียกร้องให้ทางธนาคารกลางของฝรั่งเศสเนี่ย มีทองคำสำรองอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินทั้งหมด ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็อีกประเทศหนึ่งนะครับที่มีความพยายามนะครับในการที่จะเรียกทองคืนแต่ว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีความพิเศษในตัวเองก็คือว่ามีการจัดประชามตินะ ที่ผ่านมาช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนแต่ผลปรากฏว่าโหวต no นะครับชนะโหวต yes ก็คือว่าทาง Swiss National Bank หรือว่าธนาคารกลางของสวิสไม่จำเป็นที่จะต้องทวงทองที่ฝากไว้ต่างประเทศกลับมาหรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องถือทองคำสำรอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ทั้งหมดนี่คือความเคลื่อนไหวซึ่งค่อนข้างที่คึกคักนะครับน่าสนใจมากในยุโรปในการที่ประเทศต่างๆขณะนี้เนี่ยมีการเตรียมพร้อมนะครับสำหรับรับมือกับระบบการเงินโลกที่จะเปลี่ยน ดูเหมือนว่าจะผลักดันกลับไปสู่ที่ระบบมาตรฐานทองคำหรือเปล่า ล่าสุดมานี้ที่จะบอกว่าเบลเยียมนะครับก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่พยายาม ทวงทองคำคืนกลับมาประเทศตัวเองนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศเล็กๆแต่ว่าจริงๆแล้วเบลเยียมก็เป็นประเทศที่มีความสำคัญนะครับในสหภาพยุโรปเนื่องจากว่าบรัสเซลส์กลุ่มบรัสเซลส์เนี่ยถือว่าเป็น ศูนย์กลางนะครับหรือว่าเป็นกองบัญชาการนะครับของสหภาพยุโรป ขณะนี้ประเทศเบลเยียมมีทองคำสำรองทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดตัน ไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็สมส่วนสมขนาดกับขนาดของประเทศนะฮะ ถืออยู่ในประเทศ ประมาณสองร้อย สิบตันนะครับที่ถืออยู่นะครับแต่ว่าสิบเจ็ดตันเนี่ยก็คือปล่อยกู้ไป อาจจะ lease ไปให้กับคนอื่นนะฮะ ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบสาม นะครับหรือว่าปีที่แล้วเนี่ยทาง National Bank of Belgium หรือว่าธนาคารกลางของเบลเยียมนะครับมีการให้ธนาคารพาณิชย์ห้าแห่งยืมทองตัวเองไปประมาณยี่สิบห้าตันนะครับเพราะว่า ในตลาดค้าทองเนี่ยก็มีการ lease ทองออกไปมีการยืมทองนะครับทองคำ physical ในการที่จะเทรดทอง ล่าสุดมานะฮะก็คือผู้ว่าการธนาคารกลางของ เบลเยียมชื่อนายลุคเซียนนะฮะ ไปออกมา ให้สัมภาษณ์ กับสื่อทีวีท้องถิ่นบอกว่าขณะนี้ทางการของเบลเยียมกำลังพยายามหาทาง ที่จะ เอาทองคำที่ฝากไว้นอกประเทศเนี่ยกลับคืนมา ที่ต้องทำแบบนี้เนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะครับมีกระแสในการทวงทองทั้งในเยอรมันในฝรั่งเศสใช่ไหมครับใน เนเธอร์แลนด์แล้วก็รวมในสวิตเซอร์แลนด์ด้วยถ้าหากว่าประชาชนมีใครลุกขึ้นมาตั้งคำถามนักการเมืองของเบลเยียมหรือว่าตั้งคำถามกับธนาคารกลางของ ของเบลเยียมแล้วจะตอบประชาชนได้หรือเปล่าว่าขณะนี้มีการบริหารทองคำอย่างไร เบลเยียมก็เหมือนกับธนาคารกลางต่างๆทั้งหลายของยุโรปนะครับในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยมีการขายทองคำออกไปค่อนข้างในปริมาณค่อนข้างที่จะมากนะครับแล้วรู้สึกว่าขายไปในราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกด้วยนะฮะแต่ว่าในกรณีของเบลเยียมเนี่ยพิเศษหน่อยนะฮะขายทองคำออกไปประมาณพันตันนะครับเพื่อจะเอาเงินมา ใช้หนี้ออกไปทำให้ขณะนี้เนี่ยทองคำสำรองของเบลเยียมมีอยู่เหลืออยู่ประมาณแค่สองร้อยยี่สิบเจ็ดตันเท่านั้นเอง ก็อย่างที่บอกนะครับเนเธอร์แลนด์ทวงทองคืนได้ ร้อยยี่สิบสองจุดห้า ตัน แล้วก็ขณะนี้เยอรมันก็ยังคงมีปัญหาอยู่นะฮะว่ายังไม่สามารถที่จะทวงทองคืนได้จากสหรัฐอเมริกา สามร้อย ตัน ทางด้านสหรัฐอเมริกาบอกว่าให้รอไปถึงปี สองพันยี่สิบ ก่อนก่อนที่จะคืนทองให้ แล้วก็ดูเหมือนว่าเยอรมันได้เพียงแค่ทองคำคืนจากสหรัฐอเมริกาในปีนี้นะครับ เพียงแค่ ห้า ตันเท่านั้นเอง ในจำนวนที่น้อยมากนะครับทำให้หลายคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเอาทองคำของประเทศอื่นๆที่ตัวเองที่เข้าไปฝากเนี่ยเอาไปปู้ยี่ปู้ยำจนหมดไปแล้วหรือเปล่านะครับทำให้มีการทุบราคาทองหรือว่าจะพยายามกว้านซื้อราคาทองถูกๆกลับมาเพื่อจะคืนเจ้าหนี้หรือเปล่านะฮะ ปัญหาของ ประเทศเล็กๆนะครับที่จะต้องตุนทองหรือว่าเก็บทองเองนะครับประการแรกที่จะที่จะต้องพิจารณาก็คือความเสี่ยงหรือว่าความมั่นคงปลอดภัยนะครับก็คือต้องสร้างระบบ security หรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยนะครับรวมทั้งตู้นิรภัยด้วยแล้วก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ต้องเป็นการลงทุนค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่ว่าหลายๆประเทศก็พร้อมนะครับที่จะลงทุนเพื่อจะดูแลทองคำตัวเองใหม่นะครับเพราะว่าเกรงกลัวกันว่าในเมื่อถ้าเกิดระบบการเงินโลกใหม่กลับมาระบบมาตรฐานทองคำกลับมาแล้วไม่รู้ว่าจะมีทองคำพอหรือเปล่านะฮะ อย่างที่บอกนะฮะก่อนหน้านี้ทองคำเนี่ยไม่ได้เป็นที่น่าพิศวาสอย่างมากเลยสำหรับธนาคารกลางเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยถือเงินกระดาษนะฮะเพราะว่าโลกอยู่ในระบบดอลลาร์ regime อยู่ก็เลยไม่สนใจ ทองคำกระดาษ โดยเฉพาะยิ่งมีหลังจากมี Washington Agreement on Gold หรือว่าข้อตกลงทางด้าน วอชิงตันแล้วทำให้ธนาคารกลางต่างๆทั้งหลายสามารถแลกเปลี่ยนทองคำกันได้ซื้อขายกันไปมาแล้วก็โดยที่ไม่ถือว่าทองคำเป็นทรัพย์สินที่สำคัญใน book หรือว่าในงบดุลของตัวเองแต่ขณะนี้สถานการณ์โลกเปลี่ยนไปและทางยุโรปและหลายประเทศเตรียมตัวกันนะครับขนทองกลับเพื่อที่จะรองรับกับมาตรฐานทองคำโลกซึ่งกำลังจะมาครับ